มา เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คงไม่ใช่เกี่ยวข้องกับเรา เอาพวกเราดีกว่า เออ เวลาก็มันดูแล รักษาใจของเรา นะ อะไรมันจะเกิดขึ้นมาก็ห้ามมันไม่ได้หรอก จะเป็นกุศลก็ดีอกุศลก็ดี อยู่ในทางโลกมันเกิดขึ้นมาตลอดเวลา ฉะนั้น มันก็เหมือนกับ ขี้ฝุ่นนะ นะห้ามมันไม่ให้ว่ามันขี้ฝุ่นมันจะปลิวไปติดกระจก นะมันมันห้ามมันไม่ได้หรอกนะฝุ่นมันก็ปลิวไปมันก็ เจอกระจกมันก็ติดกระจก นะกระจก นะถ้ามันติด ฝุ่นมันติดเยอะๆนะถ้าเราไม่เช็ดกระจก กระจกก็ ฝ้ากระจกกระจกมันก็มัว ที่จริงกระจกมันก็ ใสของมันอยู่นะกระจกเนี่ย แต่พอมีเม็ดฝุ่นเม็ด อะไรปลิวเข้าไปติด นะมันก็ เกิดฝ้าเกิดมัว นะมันส่อง ส่องภาพออกมาไม่ชัดภาพสะท้อนออกมาก็เบลอ ภาพสะท้อนออกมาก็ ไม่สะท้อนละนะความจริงก็จะถูกปิดบัง เพราะมันไม่สะท้อนความจริง เนื่องจากมีสิ่ง ที่ว่า หมองมัวนะเป็นสิ่งที่ ปิดกั้นความจริงเอาไว้ นะ นั่นคือความเศร้าหมองคือกิเลสนั่นแหละ ฉะนั้นกระจกภายนอก มันก็ สะท้อน สะท้อนได้ด้านเดียว นะกระจกภายในก็สอนก็สะท้อนถึงหกด้าน ก็เรียกกระจกหกด้าน ฉะนั้นเมื่อมันสะท้อนได้หกด้านเนี่ยฝุ่นก็โอกาสมาเกาะได้เยอะมาก นะ เกาะทั้งหกด้านเหมือนกัน ถ้าเราไม่เช็ดไม่ถู กระจกภายภายนอกมันก็มองไม่เห็นชัดฉันใดก็ฉันนั้น นะถ้ากระจกภายในหกด้านของเราเนี่ย เป็นตัวสะท้อน สะท้อน สะท้อนความจริงที่มันจะต้องใจที่จะต้องได้พบได้เห็นความจริงเนี่ย ถ้ามันไม่สะท้อนขึ้นมาเนี่ยใจเราก็เศร้าหมองเหมือนกัน นะ สะท้อนทางตาสะท้อนทางหู สะท้อนทางจมูก นะทางลิ้นรับรสกายสัมผัสถูกต้อง นะธรรมอารมณ์อารมณ์กิเลสทั้งหลาย นะจะเป็นเครื่องเศร้าหมองหมดเลยนะถ้าหากว่า เราไม่หมั่นเช็ดหมั่นถู นะปล่อยให้มันหมักหมมเนี่ย โดยที่เราไม่รู้เท่ารู้ทันเนี่ยแหละคือการหมักหมม แต่ถ้าเรารู้เท่ารู้ทันมีสติขึ้นมาเมื่อไหร่ ก็เหมือนกับเอาผ้าไปเช็ดกระจกครั้งหนึ่งครั้งหนึ่ง นะ ถ้าเราหมั่นเช็ดหมั่นถูมันมีสติขึ้นมาเนี่ย นะกระจกใจของเราจะใส นะพอมันรับอะไรเข้ามาเนี่ยมันจะสะท้อนความจริง มันจะไม่ปิดบัง ความจริงเอาไว้นะมันจะทำให้เราเห็นชัดๆนะ นะเมื่อมีอะไรมาตกกระทบทางตามันก็สะท้อน ความจริงให้เห็นให้เห็นจริงได้เพราะเราเช็ดถูกระจกเราทุกวัน แต่ถ้าวันไหนไม่ได้เช็ดก็ ความจริงก็ไม่ปรากฏแค่นั้นเอง นะเช่นว่ามี รูปมากระทบตานะแทนที่เราจะเห็นตามความเป็นจริงเนี่ย เราจะเห็นตามความสมมุติของมัน นะเช่นว่าเห็นรูปมันสวย เห็นรูปมัน งดงามเห็นรูปมันน่าใคร่น่า พิศวงอย่างเงี้ย มันก็ อันนี้แหละคือ สิ่งที่มันเป็นเครื่องเศร้าหมองละแต่ความเป็นจริงที่ซ่อนอยู่ในรูปก็คือความไม่สวยไม่งามนะความ ไม่เที่ยงความแตกความดับ นะความเป็น รังของโรค ทั้งหลายทั้งปวง ถูกซ่อนเร้นอยู่ นะมีแต่ ความจริงเรื่องพวกนี้ มันต้องอาศัยเช็ดถูใจเท่านั้นเอง มันถึงจะส่องปรากฏออกมาให้เรา ได้เข้าใจจริงแจ่มชัด ในความเป็นจริงของมัน พอเรารู้เห็นตามความเป็นจริงปุ๊บเนี่ยเราจะไม่หลง นะไม่หลงไปในรูปไม่หลงไปใน รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสทั้งหลายทั้งปวง อันจะพาให้รักชักให้ใกล้พอใจให้กำหนัด นะ มันก็หมดไปสิ้นไปดับไป นะ สิ่งเหล่านั้นเป็นมายาของของจิตกันนั่นเอง นะ นั้นเราเป็นผู้ที่เดินทางอยู่ เราเป็นผู้ที่ กำลัง เดินทางออกจากวัฏฏะ วัฏฏะสงสาร นะสงสารวัฏฏะนี่เป็นสิ่งที่ นะเป็นภัยที่น่ากลัวอย่างยิ่งนะเราต้องเห็นโทษเห็นภัยของมัน นะเห็นโทษเห็นภัยของการเวียนว่ายตายเกิด นะมานมนานช้านานเห็นโทษเห็นภัยของ ของการมัวเมาของความติดอยู่ใน รูปเสียงกลิ่นรสที่น่ายินดีพอใจ เห็น สภาพทุกข์ที่มันเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา นะ คือการเวียนว่ายตายเกิดมันมีไม่รู้ พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าไม่มีเบื้องต้นไม่มีเบื้องเบื้องปลายสำหรับสัตว์ที่มืดมน นะที่ถูกปิดบังไว้เนี่ย มืดมนอนตการถูกปิดมาช้านาน คือไม่มีเบื้องต้นว่ามาเกิดขึ้นมาเมื่อไหร่เราจะดับไป เมื่อไหร่ ถ้าเปรียบว่าเหมือนกับ หญ้าต้นหญ้าในชมพูทวีปก็คือในโลกของเราทั้งหมดเนี่ย แต่เรา ฟันเอาต้นหญ้า มาตัดเป็นป้องเป็นป้องเท่ากับ สี่นิ้วเนี่ยนะแทน เอาตัดเป็นป้องเป็นป้องขึ้นมาเอาป้องหนึ่งแทนพ่อป้องหนึ่งแทนแม่ของเรา แทนพ่อแม่ของเราที่ ที่เราได้เกิดมาเนี่ย ฉะนั้น ท่านบอกว่าต้นหญ้านี่หมด หมดไปก่อนหมดโลกไปก่อน นะ พ่อแม่นี่ยังไม่หมดอ่ะ แสดงให้เห็นว่า เรานี่เกิดมาช้านานนะเกิดมา มากมายก่ายกองอ่ะต้นหญ้าหมดโลกนี่ยังเอามาตัดเป็นป้องเป็นป้องแทนพ่อแทนแม่เนี่ยต้นหญ้าหมดไปก่อนพ่อแม่ยัง ยังไม่หมดเลย ยังแสดงว่ามันเกิดมามากมายนะ หลายภพหลายชาติแล้วกันท่านยังเตือนภิกษุอีกว่าภิกษุทั้งหลายดูก่อนนะ น้ำตา ที่เราร้องไห้อะนะ ที่ผ่านมาเนี่ย ที่เรา ได้เวียนเกิดเวียนตายเนี่ย น้ำตาที่มันไหลออกมาจากตาเนี่ย เท่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ นะแสดงว่า เกิดมาทุกคราวเราก็ทุกข์ล่ำไปทุกภพทุกชาติเราจะต้องร่ำไห้ร้องไห้ เสียน้ำตาไปขนาดไหนกว่าจะได้น้ำตามันสักปิ๊บหนึ่งเนี่ย มันกี่ชาตินะชาตินี้เราก็คิดดูว่าเราร้องไห้ไปกี่ครั้งตั้งแต่เด็กจนปัจจุบันเนี่ย เราเอามาสะสมเท่าน้ำในมหาสมุทร ก็แสดงว่าความทุกข์มันไม่ใช่น้อยๆนะ ที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีเบื้องต้นเนี่ย แล้วทุกข์ไปเบื้องหน้าอีกไม่รู้เท่าไหร่ถ้าเราไม่รู้เรื่องรู้ราวเรื่องว่าทำยังไงพ้นจาก กองแห่งทุกข์นี้เนี่ย ความร่ำไห้เนี่ยแหละ คือบีบน้ำตาออกมาได้เท่ากับน้ำในมหาสมุทรที่ผ่านมาคนคนหนึ่ง แสดงว่าเวียนเกิดเวียนตายก็เยอะเกิดตายมาก็ไม่มีความสุขหรอกมีแต่น้ำตาน่ะ ก็คือความทุกข์ความทุกข์คือแทนน้ำตา ที่มันไหลออกมาเท่าน้ำในมหาสมุทร นะ ยังมีอีกว่า ขนาดภิกษุ ผู้ที่ ประพฤติปฏิบัติธุดงควัตรมาตลอด นะ มาเยี่ยมมากราบพระพุทธเจ้าที่พระเชตวันน่ะท่านยังตรัสในภิกษุว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเธอจะได้ประมาทนะชีวิตของพวกเธอเนี่ย ถึงจะเป็น พระ นะอนาคามี นะปฏิบัติธุดงควัตรตลอดเนี่ยยังไม่เข้าสู่พระอรหันต์ก็ยังไว้ใจไม่ได้ เพราะว่าชีวิตของพวกพวกท่านทั้งหลายเนี่ย นะก่อนหน้านี้ก็เวียนเกิดเวียนตายเป็นสัตว์ นะเป็นวัวเป็นควายเป็นเป็ดเป็นไก่เป็นหมู นะให้เขาตัดคอ นะ เลือดที่ไหลออกมาจากคอเนี่ยเท่า เลือด น้ำในมหาสมุทร นะก็คือ คือมันเวียนเกิดเวียนตายเฉพาะไอ้สัตว์เดรัจฉานเนี่ยให้เขาฆ่าเขาแกงเขากินเนี่ย นะบางชาติเป็นโจร นะเป็นโจรก็มีก่อนที่จะมาเป็นพระเนี่ย บางชาติก็เป็นโจรถูกเขาตัดคอ เลือดต้องไหลออกจากคอเนี่ยหมดตัวเนี่ย แต่ละชาติแต่ละชาติรวมกันเนี่ยแค่โดนตัดคอนี่นะเท่าน้ำในมหาสมุทร นะกว่าจะมาเป็นพระอย่างนี้ได้กว่าจะมา ปฏิบัติขัดเกลาจนจะเข้าสู่พระอรหันต์ได้เนี่ย นะมันมากมายก่ายกองเธอจะได้ประมาทนะโอกาส นะ มีให้รีบ ภาวนานะให้รีบทำคุณงามความดีถึงที่สุดซะ เตือนภิกษุภิกษุก็ได้ไม่ประมาทก็พากันภาวนานะเข้าสู่มรรคผลนิพพานกันทั้งหมด นะเพราะว่า ท่านบอกท่านการเกิดทุกคราวเป็นทุกข์ร่ำไปนะมันไม่มีความเกิดมาครั้งไหนแล้วมันจะมาสุขสบายหรอก สุขสบายเป็นแค่เหยื่อล่อเล็กๆน้อยๆ นะเหมือนกับเหยื่อติดติดเบ็ดอะนะเหมือนกับเหยื่อที่เขาเอาเกาะปลายเบ็ดอะโยนเบ็ดลงไปก็ เอาเหยื่อ นิดๆหน่อยๆล่อไปกุ้งสดบ้าง มันหมูบ้าง ก็ไม่ได้เป็นสาระอะไรหรอกนะไส้เดือนบ้างอะไรบ้างคือมันไม่มีสาระอะไรเลยเหยื่อที่ล่อเข้าไปแต่ว่าแฝงด้วย ขอเบ็ด นะตกลงไปเราก็ลงไปกินไปเก็บไปกินไปสนุกสนานกับมันสุดท้ายเบ็ดที่ฝังอยู่ในเหยื่อนั่นแหละ นะก็คือเกาะเกี่ยวเราไว้ นั่นเป็นกับดักของวัฏฏะ นะทำให้เราติด ติดของที่ไม่เป็นสาระแก่นสาร กามเกียนกิจกิจไอ้กามกินเกียรติกิจนี่แหละ นี่คือสิ่งที่มันล่อให้มันเพลิดเพลินเล็กๆน้อยๆความสุขเล็กๆน้อยๆ แต่ความทุกข์ที่รออยู่มหาศาล พอเกิดทุกข์คราวก็ต้องทุกข์ลำไป นะมันไม่ได้เกิดในสุคติภูมิอยู่ตลอดเวลาหรอกนะ กว่าที่จะมาอยู่สุคติภูมิได้ต้องสร้างบุญสร้างบารมีมาก นะแต่ก็ได้สร้างกรรมไว้ด้วยเวลาที่เราเกิดมาแต่ละครั้งนะ ไม่ได้สร้างเฉพาะบุญนะ สร้างเฉพาะ บุญมันก็ไม่ใช่บาปมันก็ไม่ทำให้เราสบายหรอกนะบาปเราก็ทำนะชีวิตจริงๆอ่ะ เราทำทั้งบุญทั้งบาปดังนั้นเราก็จำเป็นที่ต้อง ไปชดใช้กรรมของเรา นะที่มันแสนสาหัส ประมาณไม่ได้เหมือนกันนะ นั้นถ้าเรา ประมาทอยู่กับความสุขเล็กๆน้อยๆหวังความสุขเล็กๆน้อยๆเนี่ย ก็จะทุกข์มหาทุกข์มหันต์เหมือนกันนะในภายภาคหน้า มัน ความสุขปัจจุบันนี่เป็นแค่เหยื่อล่อนะแต่ ความทุกข์ในอนาคตเนี่ยเป็นของจริงแหละ นะที่มันจะต้องปรากฏขึ้นมา ฉะนั้น กระจกหกด้าน ที่พูดวันนี้มันจึงเป็นสิ่งที่ว่า เรา จะส่องความจริงให้เราให้เห็น เราต้องหมั่นเช็ดทั้งตาเช็ดทั้งหู เช็ดทั้งจมูกเช็ดทั้งปาก นะเช็ดทั้งกายแล้วก็เช็ดทั้งใจ เพราะมีแต่สิ่งสกปรกทั้งนั้นแหละที่มาหมักหมมอยู่ทั้งหกด้านเนี่ย อ่ามันมีแต่ความเหม็นทั้งนั้นน่ะปกติมันก็เหม็นอยู่แล้วนะ เหม็นหมดอะทั้งพูดมาเนี่ย นะไม่มีอะไรไม่มีเหม็นบ้าง นะ สิ่งที่รับเข้ามาเนี่ย นะแล้วก็มันต้องคายออกทางด้านนั้นด้วย มันเหม็น นะมันก็บอกเลยแล้วธรรมชาติว่ามันเป็นของสกปรก นั้นเราต้อง หมั่นเช็ด นะหมั่นเช็ดใจนะใจที่จะ เป็นตัวรับ มาเป็นตัวรู้เนี่ย สิ่งเหล่านั้นเป็นตัวรับมาส่งมาให้ใจใจเป็นตัวรู้ ใจเป็นตัวเสพ นะดังนั้นเราก็เช็ดภายนอกก็ได้เช็ดภายในก็ดี นะเช็ดทุกวันคือมีสติ นะรู้เท่ารู้ทันมีสมาธิที่ตั้งมั่น นะฝึกเสริมกันไปนะสติสมาธิให้มันทันกัน นะ เพราะว่าสติก็ นะสมาธิก็จะทำให้เราเข้าเข้าถึงความละเอียด นะของจิตของกิเลสที่มันละเอียด นะที่มันลึกซึ้งนะ นะเสริม สติมากสมาธิก็มากสมาธิมากสติมันก็มาก ก็เป็นเหตุให้เกิดปัญญาเหมือนกัน นะถ้าจิตยังหวั่นไหวศรัทธายังเลื่อนลอย สัจธรรมไม่รู้จริงเนี่ย ปัญญาก็เกิดไม่ได้เหมือนกัน นะปัญญาที่ชำระกิเลสปัญญาที่จะ ทำให้จิตใจ ทำให้เราเนี่ยรู้แจ้งรู้จริง ในสิ่งที่ จะเป็นตัวถอดถอน ซึ่ง ความยึดมั่นถือมั่นก็ดีตัวตนก็ดี กิเลสทั้งหลายทั้งปวงก็ดีเนี่ย มันจะ เพิ่มกำลังให้ นะให้เป็นอาวุธนะอาวุธในการถอดถอนอาวุธที่ประหัตประหารกิเลส นั้นความเพียร นะเพียรจึงเป็นสิ่งที่ ต้องมีประกอบขึ้นมา ตลอดเวลา ทุกวันทุกวี่ทุกวันทุกเวลา ทุกขณะ นะถ้ามันรู้สึกมันระลึกมีสติอยู่ในกายเวทนาจิตธรรมเนี่ย มันก็อยู่ในความเพียรชอบนั่นแหละในสติชอบความเพียรชอบสมาธิก็จะตั้งมั่นขึ้นมาเป็นสมาธิชอบ นะมรรคก็เป็นการเจริญมรรคที่มีประสิทธิภาพนะจะมีส่งผลให้เรา มีปัญญานะ สัมมาปัญญาหรือสัมมาทิฏฐิ นะเป็นตัวตั้ง นะตัวตั้งที่จะเดินทางให้แน่วแน่ถูกต้องตรงทางตรงธรรม นะเดินเนี่ยมันตรง พอเรามีความเห็นชอบปุ๊บเนี่ย ความคิดเราจะเปลี่ยน นะเปลี่ยนความคิด เราคิดที่จะออกจากกามเราคิดที่จะออกจากสิ่งไม่ดี ความพยาบาท ความเบียดเบียนทั้งหลายเนี่ย มันจะคิดคิดได้ไม่ใช่คิดเข้าไปเอากามไปคิดไปเอาพยาบาทคิดไปเอาเบียดเบียนความโลภความโกรธความหลงก็ไม่ใช่ มีแต่คิดออก ไม่คิดเข้า เนี่ยเขาเรียกว่าดำริชอบ นะมีสัมมาสังกัปโปเนี่ย เพราะว่ามันเห็นชอบเห็นว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงในวัฏฏะนี้เป็นทุกข์เป็นก้อนทุกข์เป็นวัฏวนที่ทุกข์มหันต์การเวียนว่ายแต่เกิดเป็นทุกข์ นะมันจมอยู่กองทุกข์นี่เนิ่นนานเนี่ยมันก็จะหาทางออก นะออกก็คือออกจาก ความ พยาบาทเบียดเบียนนะออกจากกามเนี่ยเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ นะก็คือออกมาถือศีลมารักษาศีล นะศีลห้าศีลแปดศีล สองร้อยยี่สิบเจ็ด นะศีลที่ รวมไปถึงศีลใจนะให้มันมีความมั่นคง มีความ นะ เป็นปกติของใจนั่นแหละคือศีล นะศีลที่มั่นคงศีลที่เป็นอัตโนมัติ นะมันจะไม่กล้าไปทำชั่วอีก มีแต่จะทำคุณงามความดีเพิ่มขึ้นนะ มันก็จะมาส่งเสริมให้เราพัฒนา ทางจิตวิญญาณ ให้เรามีความเพียรมากขึ้นมีสติเพิ่มขึ้นมีสมาธิที่ตั้งมั่นขึ้น นะเป็นรอบเป็นรอบลงไป นะแล้วก็กลับไปขัดเกลาสติขัดเกลา ขัดเกลาปัญญานะปัญญาที่ มันก็จะสะอาดหมดจดขึ้นแล้วก็เป็นปัญญาที่ประหัตประหารออกจากวัฏฏะสงสารได้ นะเป็นรอบเป็นรอบไป อันนี้แหละคือวงจรของที่ตรงข้ามกับวัฏฏะสงสารคือวิวัฏฏะ นะคามินีปฏิปทาคือข้อปฏิบัติเพื่อให้ออกจากวัฏฏะ นะคือศีลสมาธิปัญญา หรืออริยมรรคมีองค์แปด องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นแหละ นั่นเราก็ เจริญมรรคไว้ นะตลอดเวลานะจนจะเป็นทางที่เราพ้นทุกข์ดับทุกข์ได้ นะทุกวันนะทุกเวลาก็ขอฝากไว้นะเพียงเท่านี้เช้าวันนี้ก็ ให้ท่านได้เตือนสติเตือนจิตสกิดใจนะจะได้ ให้มีกำลังมีความเพียร ตลอดเวลาในเช้าวันนี้ก็พอสมควรขอให้สมมุติยุติแต่ลงเพียงนี้ ความสุขความเจริญในธรรมจงบังเกิดขึ้นแก่ทุกท่านทุกคนเทอญ